ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับ พบกับโชคชัยอินไทยแลนด์นะครับ กันในมื้อนี้นะครับ โชคชัยอินไทยแลนด์ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ เข้าไปที่ช็อปนะครับ ช็อปร้านค้า ก็จะพาไปซื้อของที่จำเป็นนะครับ บ่ว่าจะเป็นของใช้ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งนะครับว่าช่วงที่มีโรคระบาดแบบนี้นะครับ ที่เฝ้าระวังอยู่กันทั่วโลกนี่แหละครับว่าราคามันจะเป็นจั่งใดนะครับ เป็นคือเก่าบ่ หรือโชคชัยอินไทยแลนด์นี่ ผมนี่ซื้อหยังแหน่นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็ติดตามรับชมได้นะครับ ทั้งใหม่ทั้งเก่ากับโชคชัยอินไทยแลนด์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยครับผม ก็สวัสดีทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเข้าไปทางในเลยครับ ครับ ก็เดี๋ยวเข้าข้างในครับผม ครับ ข้างในก็คนบ่ค่อยหลายดอกครับ นี่ก็จะเป็นผลไม้นะครับ นี่ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ นะครับพี่น้อง ของกินก็มีหลาย หลากหลายครับ นี่ก็ส้ม แต่ว่าราคาบ่ติดครับ นี่ก็ส้มนะครับ นี่ก็ผักสดก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ข้างล่างก็จะเป็นบัตเตอร์นัท มีหัวหอม มีมันฝรั่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวแต่ว่าก็บ่ได้เอาตรงนี้นะครับ เข้ามาข้างในแล้วก็ <coughs> เอาตะกร้าครับ ครับผม ของข้างในก็มีหลากหลายครับ นี่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าต่างๆ ก็พอได้หาซื้อได้ครับผม นี่ก็ <coughs> เอานี่ครับ เส้นหมี่ครับผม เส้นหมี่ อันนี้เอาเป็นเส้นเล็กนะครับ เหรียญทองก้าวหน้า เส้นก๋วยเตี๋ยวชนิดพิเศษ เส้นก็บ่ค่อยมันหรอกครับพี่น้อง เอ้ย บ่ค่อยเหนียวนะครับ มีหลายๆอย่างครับ เส้นข้าวปุ้น อันนี้น่าจะเป็นเส้นข้าวปุ้นนะครับ หลายๆอย่าง วุ้นเส้น เอ็มร้อยหยังก็มีเบิดนะครับ หม้อนึ่ง หม้อนึ่งหวดก็มีครับ หวด 25 เชเกลนะครับ 25 เชเกล หม้อนึ่ง หม้อนึ่งบ่ได้ติดราคาครับ แต่ว่าก็บ่น่าจะแพงนะครับ สำหรับหม้อนึ่งก็บ่ได้ติดราคาครับผม เดี๋ยวเอานี่นำครับ อายิโนโมโตะ โกแกก็มีครับ อันนี้ก็กล้วยตากอบน้ำผึ้ง กล้วยตากก็มีราคาเด้อครับเด้อ 15 เชเกลนี่ครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดกล้วยตากส่งออกนี่ก็ได้นะครับ นี่ครับ หลายอย่างครับผม ปลากระป๋องสี่ห้ากระป๋อง 29.90 ตีไปก็ 30 แล้วครับพี่น้อง นะครับ ประมาณนี้แหละ มาทุกครั้งก็ได้เอานี่แหละครับผม ช่วงนี้ผมจะกินที่เป็นกาแฟนะครับ ที่เป็นซองครับผม กาแฟซองเบอร์ดีครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อครับ แต่ผมมักตัวนี้ครับ ก็เครื่องปรุงต่างๆ ก็ซื้อเอานะครับ นี่ครับ พวกแป้งต่างๆ นี่ก็มีหลาย ราคาก็บ่แตกต่างเก่านะครับ สำหรับแป้งจอห์นสัน แป้งจอห์นสัน 200 กรัม 22 เชเกลนะครับ โอ้ ก็ราคาก็สูงนะครับ กะทิกระป๋อง กะทิกระป๋อง 400 มิลลิลิตรนะครับ 10 เชเกลนะครับ 10 เชเกลก็ประมาณ 90 บาทนะครับ ปลาร้า นี่ก็ปลาร้านะครับ 22 ปลาร้า 22 เชเกลนะครับ 22 เชเกลนี่ก็หลายเติบคือกัน แพงนะครับ ก็ถือว่าแต่ละอย่างก็แพงครับผม นี่ก็น้ำจิ้มนะครับ นี่ก็ทิพรส ทิพรสก็ 13.50 ซอสหอยนางรมนะครับ ก็จะเอาอยู่ขวดหนึ่งนะครับ บ่มีราคาติดครับ เดี๋ยว นี่ครับ 13.50 นะครับ ซอสหอยนางรม นี่ก็พริกครับ พริกกับหนุ่มอุบลฝากซื้อครับ พริกนี่น่าจะ 10 เชเกลนะครับ ตามที่ผมเคยซื้อ นี่ก็แป้งโกกีครับ 10.90 โอวัลติน โอวัลตินบ่มี มี 28 เชเกลนะครับ โอวัลตินผง จักกรัมเนาะนี่เนาะ โอวัลติน 400 กรัม 28 เชเกลนะครับ ตัวนี้จะเป็นโอวัลตินซองนะครับ 16 ซอง 39.90 โอ้ แพงครับผม อันนี้หยังเนาะนี่ บักพร้าวบ่ครับนี่ อ๋อ น้ำตาลบักพร้าวนะครับ นี่ครับ น้ำตาลบักพร้าวนี่ก็มาฮอดพี้เด้อครับเด้อนี่ นี่ครับ น้ำตาลสด 10 เชเกลครับ นี่ก็หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองนี่ก็19นะครับ19เชเกล กะทิกล่อง เอากะทิกล่องก่อน เอาที่มีราคานะครับ กะทิกล่องก็10เชเกลนะครับเอาผมจะเอาไปไว้สเปียไว้ครับเพื่อไว้ นะครับ บ่มีหยังหลายครับ ซีอิ๊วขาวอันนี้กับแป้งโคโดโมะปาด180 กรัม23เชเกลนะครับ พวกแป้งนี่จะแพงนะครับผม เบนเน็ต ก้อนละ 12.50 นะครับ เบนเน็ตนี่แก่หยังเนาะคุณค่าของมะละกอ สรรพคุณคือหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยว บำรุงผิวนะครับเบนเน็ต พวกสบู่นี่ก็มีทุกยี่ห้อแหละครับมีหลักก็มีครับ อิงออนก็มีครับ อิงออน หลายครับเนี่ยเพียบเลยสบู่อิงออนหลายแห้ง มีทุกอย่างนะครับ ก็มีหลากหลายครับพี่น้อง ของกิน เอาลูกชิ้นไปใส่ก๋วยเตี๋ยวจักห่อนะครับพี่น้อง อันนี้ครับลูกชิ้น เนี่ยน่าจะประมาณ15เชเกลนะครับเอา ห่อเดียวพอครับ ครับก็มี ฟันโอก็มีครับฟันโอนี่17เชเกลนะครับ12ซอง12ซอง45กรัม แต่ละซองมี45กรัมนะครับ12ซอง17เชเกลอันนี้หน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้รวก นี่ครับหน่อไม้แบบนี้ก็ส่งมาได้เด้อครับเด้อนี่ ผู้ใดเห็ด หน่อไม้ลวกนะครับหน่อไม้รวกชื่อเพิ่นนะครับ นี่ก็หน่อไม้คือกันครับ ราคาเท่าใดเนาะบ่มีราคาบ่มีบอกนะครับ บ่ทันได้ติด อันนี้ก็คือกันครับ ขนมมีหลายครับ ขนมไว้ เอลเซ่ก็มีครับเนี่ย น้ำมันพืช กุ๊ก น้ำมันพืชกุ๊กนี่ โอเมก้า3 1 ลิตร ราคา 13.50 นะครับ ก็มีหลากหลายครับมีบะหมี่มาม่าต่างๆ พอดีหลอดไฟอยู่ห้องขาดนะครับ เดี๋ยวจะเอาหลอดไฟครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นครัว ชนิดพิเศษนะครับ จะเอาแบบที่มันสะดวกจักหน่อยนะครับ ตัวที่มีเสียบปลั๊กเลยมีบ่เนาะเดี๋ยวนะครับอ๋อนี่ครับมีนี่ครับ แบบเสียบปลั๊กเลยนะครับ แล้วก็จะซื้อ หลอดไฟไปอันนึงนะครับ คักบ่ ถือว่าแพงนะครับ ตัวนี้14ครับ ตัวนี้14เชคเกล เดี๋ยวนะครับเอานี่ ครับ20เชคเกลคือกันครับเดี๋ยวเอานี่แหละครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวแกะลองมึงครับ
อ้าว
ซื้อยังครับผม
นี่ระยะครับผม
นี่ครับ เข้ากันได้ครับผมก็จะเอาอันนี้ละ อยู่นี่ก็ถ้าสินค้าบ่ได้ บ่ดีนะครับก็เอามาเปลี่ยนได้ครับ เอามาเปลี่ยนได้ แต่ต้องเหลือชิ้นส่วนทุกอย่างนะครับให้ครบตามนี้นะครับนี่ก็15เชคเกลนะครับเนี่ย15เชคเกลกับประมาณ15เชคเกลก็100กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็20เชคเกลนะครับ ก็ถือว่าแพงอยู่ครับพี่น้อง ซื้อยังครับ
ได้ยังอยู่ครับ
ไปสนะ เพิ่งมานี่บ่
มันก็มาครับมันก็มา
นี่ก็เป็นพี่น้องไทยเฮาครับ
เอาก็มีพริกว่ะ
พวกพริกอยู่ทั้งแถวกลางตัวครับ เฮาเอาแล้วพริก ให้นมอุบลมันบ่
แม่น
อ๋อเฮาเอาแล้ว บ่ต้องเอาแล้วเฮาเอาแล้ว เพิ่นคือฝากหลายคนแท้
แม่นบ่
น้ำตาลบ่เอาไปให้เพิ่นบ่
น้ำตาลในห้องมีอยู่ครับ
แม่นบ่ นี่ก็เป็นผู้บ่าวทางอุบลนะครับน้ำมันตัวมีไป
มีแล้วครับมีแล้ว
มีแล้วโอเค ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็ เอา จะเอาไปเท่าที่จำเป็นก่อนครับ ก็ฟ้าวไป ฟ้าวไปฟ้าวมานะครับสำหรับการซื้อขายอยู่นี่ โอ้ขนมปังนี่ชั้นขนมปังนี่บ่มีเลยนะครับ ตัวอันนี้ ซื้อน้ำกินมันบ่
แม่นครับแม่น
แพ็คละจะเท่าไหร่ละน้ำ
เท่าไหร่แม่น14
ทั้งเบิดนี่14เชคเกลแม่นบ่
แค่นี้14
อ๋อ ก็ดีอยู่ได้ล่ะ ซื้อน้ำกินนะครับเนื่องจากเป็นบางคนนะครับบางคนเพิ่นก็กินที่โรงงานจัดให้
กินน้ำมาแซ่บ กินน้ำมาแซ่บ
ครับบางคนเพิ่นว่ามันกินบ่แซ่บเพิ่นก็ซื้อกินแบบนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ไข่นะครับ ไข่อยู่นี่ก็ราคาประมาณ15เชคเกลนะครับก็มีอยู่ นี่ครับ12แผงครับไว้12ฟอง12ฟอง14เชคเกลนะครับสำหรับไข่แต่มื้อนี้บ่เอานะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งซื่อๆแต่ตัวนี้นี่30ฟองครับเนี่ยครับแต่ว่า ราคา30เชคเกลนะครับก็คือใบหนึ่ง9บาทนะครับตีเป็นเงินไทยก็ใบละ9บาท ครับประมาณนี้ครับ
המחקרים, גם של משרד הבריאות, גם שלכם, האם המגפה הזאת מאחורינו?
בוא נאמר שאני חושבת ששלב א' שלה, גמרנו, הוא בהחלט יהיה מאחורינו. מה תהיה התחלואה עכשיו יהיה תלוי קצת בבאמת איך יתנהגו האוכלוסיות היותר צעירות בישראל.
โซดาโซดา
והחלק הנוסף הוא נעלם יותר גדול, זה מה יקרה בהמשך, מה יהיה עם המוטציות. שוב, כשכל העולם עוד לא התחסן, אז המגפה הזו לא מאחורינו. אנחנו נצטרך עוד לחיות איתה ולצידה. יהיו אוכלוסיות שגם כשאנחנו נגיע ל-90% חיסון, עדיין יהיו אנשים שיחלו, אז זה לא לגמרי יהיה מאחורינו, אבל אנחנו בהחלט את שלב הראשון הזה, בישראל לפחות, יכולים לסיים לגמרי. אני עוד לא אומר סיימנו, אבל לגמרי יכולים לסיים, וזה עכשיו ממש תלוי בנו.
לשמור על עצמנו כמו איזה סוג של בועה לעתיד, לא יודעים את קצב ההתחסנות בעולם, ואיזה מוטציות אפשר להגיד פה, אבל אם אני גוזר מתוך הדברים שלך, אני רוצה לשאול אותך, מתי את חושבת שאנחנו אמורים להתחיל להרגיש בנוח להיפטר מהמסכות?
עם המסכות, לפי דעתי זה עוד ייקח קצת זמן, יכול להיות שלקראת הקיץ כבר נוכל להוריד אותם, אולי לקראת החורף לעטות אותם מחדש.
โอเคครับ
אני מניחה ששוב יהיו עוד גלים, אבל זה כבר יהיו גלים לגמרי אחרים, זה לא יהיה דומה למה שהיה. אני נורא מקווה שזה היה הסגר האחרון, ובאמת בהיבט הזה אפשר.
ครับก็ ไปข้างนอกครับแล้ว คนบ่ค่อยหลายนะครับเพิ่นก็จะทยอยมาเรื่อยๆครับ ตะวันมาหยังเนี่ยโอ้โห มาหยังมาหยัง ฮะ ไปไปไป แสดงว่ามานำหมู่สองคนนี่นะครับ เดี๋ยววางนี่ก่อนครับ รอหมู่ก่อนรอหมู่เพิ่นมาก่อนครับ อ้วนก็มานำครับผม อ้วนตึง <laughs> นี่ครับมานำคนไทยครับเวลา ที่ผู้ใดมาช็อปนะครับถ้าอ้วนเห็นก็จะมานำครับ ตลอดเลยครับ โอ้เริ่มฮ้อนแล้วครับ บ่แม่นน้ำยาล้างจานครับเป็น เจลล้างมือนะครับ เจลล้างมือนะครับ แล้วเราบ่ เบิดหลายบ่ มารอพญาทองคำกันเนี่ย เอาเยี่ยวบ่เนี่ย ล้างมือเนี่ยหัวหน้า บ่รอบ่ รอเราก่อน คาถาพญาทองคำก่อนนะครับ ครับสำหรับ ราคาของมื้อนี้ก็เบิดไป227เชเกลนะครับ ก็ถือว่าหลายอยู่ครับ บ่หลายบ่น้อยแล้วครับก็จำเป็นต้องใช้นะครับสิหลายสิน้อยก็ เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ประจำอยู่แล้ว นี่ครับ ก็เดี๋ยวรอ พ่อใหญ่ทองคำนะครับ แต่กับร้านค้าก็บ่ไกลครับ อ้วนการเล่นมาเล่นเรื่อยๆนะครับสำหรับ อยู่ที่ร้านค้าอ้วนก็จะมาประจำแล้วครับพี่น้อง มาจนเจ้าของร้านเพิ่นจำได้แล้ว ครับตอนนี้ก็ ทุกคนก็นั่งรอบ่าวทองคำนะครับ บ่าวทองคำบ้านม่วงนะครับ พี่ๆน้องๆก็ ติดตามให้กำลังใจเราได้นะครับสำหรับบ่าวทองคำบ้านม่วง มาแล้วบ่ครับพี่บ่าวครับ พี่บ่าวมาแล้วนะครับ หามาเบิ่งเอามาเบิ่ง พี่บ่าว หามาเบิ่งก่อน ได้อย่างแน่นอนนี่เนาะพี่บ่าวเฮาเนี่ย
ใครเอาเส้นเอาขนม
เอาว่างจะสิบ่เมื่อย
นี่
โอ้แนวกินแนวยาของเพิ่นนะครับ มีไข่มีขนม เส้นนี่เอาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวบ่
ให้ เฮ็ดเตี๋ยวไว้ผัดครับผัดนี่ครับ
ครับโอเคครับ บัดนี้ก็จะได้กลับแล้วนะครับบัดนี้ ก็มาบ่พร้อมกันครับแต่ว่าถ้าเจอกันก็ได้ทากันนะครับ ไปเป็นกลุ่ม โอเคครับในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ พร้อมกับบ่าวทองคำบ้านม่วงนะครับก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้นะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ฝากอาจารย์แล้วเมื่อน้อง
มาหาใส่มาใส่รถ
ว่าท่านได้มัด
บ่มีตะกร้า
ว่าท่านมัดตะกร้าได้เว้ย
<laughs> เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ออก
เห็นบ่มันสิหนักบ่
เอาโอเค บอกครับอันนี้มาม่าซื้อๆโอเค
บ่
วางเลยนั่นละ
เสียงเครื่อง
มาทานบ่
ใช้เครื่องอะไร
เอาวางนั่นละโอเคครับบ่หล่น
นี่ครับผม
ครับ ขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงครับผมทุกคน บ่เจ็บบ่ป่วยครับผม ร่ำรวยเงินทองเนาะครับอ้าวกุญแจรถอยู่ไสเนาะบัดนี้สิได้ไปบ่บัดนี้